ล้างฉีดจะ ฉีด3 มื้อแล้ว
เอาพาไปให้ไปให้นั่น เป็นพระประธานทางนี้
เออ
ฮะ
คือมันเย็น
อืม
มัน
ไป
มีคนจะรับประกันประมาณ
พ่อมันเด้
เราว่าสิว่า
ไปพากันไปทางหลัง
รอลูกซื้อไอติมละมั้ง
อืม
คิดว่าไอติมแล้วมาหาคนของ ไอ้โอ้
แม่ด้วย พักหลายๆเด้อ อุ้ย มารุมแม่นบ่เธอเนี่ย
ใครเก็บ
นางเผา
ไปกิน
ที่เพชรเลย
เป็นฟันทั้งหมดเลย
โอ้ยออกดอกด้วย
เป็นฟันต้นออกต้นน่ะ
แกงส้มอร่อยจัง
มารุม
ลวกจิ้มน้ำพริก
กินกับตำแตงนี่แหละ อืม อะไร
กินได้ ดิบ
มันคาหยังล่ะ
ๆโอ้โห ไม่เคยกินนะ
กิน
แต่เดี๋ยวแม่มื้อนี้คอยให้สวยซับบ่แม่นคอยซับ
ตำแตงแซ่บอีหลี มาแล้ว อยู่ใส่
หุ่นหยังล่ะ หุ่นกล้องเด่นน่ะ
มา
บอกแล้วว่าไก่กับป้าต้องได้กินตำตำ
แม่น ไก่บ่อยู่แบบใดก็บ่มีแนวกิน
มายาย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่
ไปทางนั้นไป
ตอนแรกก็ไปกิน
ไปบ่ได้
แล้วตำเผื่อผู้เฒ่าเนาะ
เดี๋ยวอยู่
มาแล้วก่อน
เดี๋ยวเอาถุงหนึ่งได้ลูกแตงน่ะ
เอากูรู้ว่ามึงรวยอยู่มื้อนี้
คือหัวคือหัวบอก
ฮะ
รวยขายยาง
จะมาบอกเถอะ
คือหัวบอก
ใช่จะมาบอกเถอะถามพ่อเผาเลยเท่ากันโทรพ่อออกมาโทรหากันปุ๊บ โอ้ยเป็นแซ่บแท้
ใคร
พ่อบอกไปไหนยายมันก็ต้องมาบอกมาลาก73ซื้อ
เฮ้ยของเก่าเขากันยังอัน มาเบิ่งแม่แม่นแม่ก็ยังผิดตัวเดียวหนึงพี่ก้อน386ข่อยซื้อนั่นหวยออก867ข่อยผิดตัวเดียว873
เอาไปซื้อไอ้6673ตำแตงให้ตำสมเนี่ย
ตำแตง
กำลังนั่งนะนั่งนะ
เอาไปแล้วเหรอ
ตื่นนอนก็ดี ไอ้ที่อยากจะถามได้ได้4,000ก็จ่ายค่าทิศ1,000